สวัสดีครับวันนี้เรื่องของยาอายุวัฒนะตอนที่สี่จะขอกล่าวถึงยาแผนปัจจุบันกันบ้างนะครับ มีวันนี้จะมีพูดยาสองตัวนะครับนั่นก็คือยาเมทฟอร์มินซึ่งใช้ใน เรื่องของการลดระดับน้ำตาลในเลือดนะฮะสองก็ยาลอซาแทน นะครับใช้ในเรื่องของยาลดความดัน เรามาฟังกันว่าทั้งสองตัวนี้มีฤทธิ์ในเรื่องของอายุวัฒนะอย่างไรนะครับเมทฟอร์มินออกฤทธิ์โดยกลไกการดึงน้ำตาลให้ออกมาจากหลอดเลือดแล้วให้มาอยู่ที่กล้ามเนื้อนะครับคนที่เป็นระดับน้ำตาลสูงก็น้ำตาลก็จะต่ำลงแล้วรู้สึกจะมีกำลังมากขึ้นดังนั้นควรจะออกกำลังกายด้วยร่างกายเราก็แข็งแรงอันนี้ก็เป็นฤทธิ์อายุวัฒนะนะครับ สองลอซาแทนลอซาแทนออกฤทธิ์ในเรื่องของลดความดันนะครับ และทางอ้อมก็คือช่วยหัวใจนะครับ และมีข่าวดีก็คือสำหรับท่านชายนะครับ ที่ทานยาความดันตัวนี้อยู่ ทำให้มีโอกาสปึงปังได้นะครับอันนี้ก็เป็นฤทธิ์ข้างเคียงของเขานะครับ แต่ว่ายาความดันอีกตัวหนึ่ง มีฤทธิ์ทำให้ เสื่อมได้นะครับดังนั้นก็ไปไปฟังดูในตอนที่ผ่านมาผมพูดถึงยาความดันตัวไหนนะครับ <laughs> ที่ทำให้มีอาการดังกล่าวนะแต่ว่าลอซาแทนตัวนี้ เป็นข่าวดีสำหรับท่านชายนะครับ ดังนั้นยาทั้งสองตัวเนี่ย มีท่านบางคนบอกว่ากินยาเยอะเป็นไตนะครับก็ขอให้เปลี่ยนปรับเปลี่ยนความเชื่อตรงนี้ไปเลยนะครับเพราะว่าคนที่เป็นไตเนี่ยหรือเป็นไตเสื่อมเนี่ยหนึ่งก็คือเกิดจากอายุสองก็เกิดจากเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือดสูงนะครับหรือความดันสูงก็เป็นการทำลายไตทางอ้อม นะครับการรักษาไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันก็เป็นการทำให้อายุยืนยาวดังนั้นยาแผนปัจจุบันแทบทุกตัวก็มีฤทธิ์ในเรื่องของการที่เป็นยาอายุวัฒนะนั่นเอง วันนี้ก็ขอขอบคุณครับฝากไว้แค่นี้สวัสดีครับ
เคยคิดไปตั้งไกล เคยคิดไว้ก่อน ความหวังคงแน่นอนอยู่แล้ว เคยฝันว่าคงดี เคยฝันไว้ก่อน พอเจอจริงๆไม่เป็นเหมือนฝัน เป็นเพียงฝันชั่ววันข้ามคืน ตื่นก็หมดความหมาย เป็นความหวังที่มีเรื่อยไป แต่อยู่ในความฝัน เราเพียงคิดไปเองว่าดี